ข้อมูลล่าสุด ยี่สิบสาม พฤศจิกายน นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการบอร์ดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ได้เปิดเผยภายหลังการประชุมบอร์ดธกสว่าคณะกรรมการธนาคารได้มีมติเห็นชอบอนุมัติให้ธกสดำเนินการจ่ายเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท วงเงินรวม ห้าจุดหก หมื่นล้านบาท ทั้งนี้ หลังจากที่บอร์ดธกสอนุมัติรายละเอียดแล้ว คาดว่าจะเริ่มได้ในสัปดาห์หน้า ซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะแถลงรายละเอียดและเปิดงานในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สำหรับการดำเนินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด มีเป้าหมาย เกษตรกร สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด รอบที่หนึ่งกับกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นข้อมูลล่าสุดนำมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ